กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้เราอยู่ในเกม Crystal of Atlan นะครับผม Atlan หรือ Atlan วะ ถ้า <laughs> เกิดว่าอ่านชื่อผิดเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้เนี่ยกำลังจะมีการเปิดให้บริการในวันพรุ่งนี้เลยวันที่ ยี่สิบแปด ณ ปัจจุบันตอนนี้มีให้ดาวน์โหลดล่วงหน้ายังก็ยังไม่รู้นะครับผมถ้าเกิดว่ามีให้ดาวน์โหลดแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ข้อความนะว่ามีให้ดาวน์โหลดแล้วทุกคนก็ไปกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเพื่อไปดาวน์โหลดเขาบอกได้เลยว่าคลิปนี้นะครับผมเขาไม่ได้มีการจ้างแต่อย่างใดนะมารีวิวเพราะว่ามีคนขอบอกว่าเอ้ยอยากให้มาจัด tier list นะครับผมว่าคลาสไหนดีที่สุดซึ่ง tier list ตัวนี้เนี่ยผมก็จะเอา tier list มาจากทางด้านของเซิร์ฟเวอร์จีนเลยนะครับผมเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยมีหลายคลาสอย่างมากแต่ว่าของเราเนี่ยมีเพียงแค่ไม่กี่คลาสเท่านั้นเนาะอ่ะแล้วทีนี้ขออธิบายเกี่ยวกับทางด้านของตัวเกมก่อนรูปแบบกราฟิกเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของแบบเหมือนเกม Open World ทั่วไปเลยถ้ายกตัวอย่างก็คือ Genshin Impact นั่นเองครับแต่ไส้ในเนี่ยมันก็คือการเลือกคลาสอาชีพซึ่งมันก็จะเหมือนกับทางด้านของอ่า Soul Land New World ที่เพิ่งเปิดไปใช่ไหม Ragnarok M อ่าประมาณนั้นนะครับผมหรือว่าอ่า Moonlight Blade ถ้าพอพูดถึงเรื่องคลาสอาชีพพอเข้าใจใช่ไหมเออแต่ว่ามันได้ในเรื่องของงานภาพอ่าแบบ Genshin Impact ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมขอบอกได้เลยว่าเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ เดี๋ยวผมปัดตกไปหลายเกมแล้วเนื่องจากทางด้านของอ่าระบบที่มันเยอะเกินไปนะครับผมแบบโอ้โหมันเล่นฟาร์มทั้งวันเลยตีนู่นตีนี่ <laughs> เกมอื่นแทบไม่ได้เล่นผมก็เลยปัดตกแต่อันนี้ด้วยความที่ว่างานภาพมันเปลี่ยนไปนะครับผมเขาจะตัดในเรื่องของอ่าทำเยอะๆออกไปไหมถ้าเกิดว่าตัดนะครับผมผมก็จะยอมเล่นนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ตัดโอ้โหแม่งวันๆต้องเล่นแต่เกมนี้ทั้งวี่ทั้งวันผมก็จะตัดทิ้งนะครับผมโอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าคลาสอาชีพไหนโดดเด่นกันบ้างนะครับผมแล้วก็สายฟรีเห็นขอกันมาใช่ไหมล่ะว่าคลาสไหนมันก็ไม่พ้นแท้งหรอก <laughs> อ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูระบบตัวเกมเนี่ยเรามาดูทางด้านของไอ้พวกตัวละครติด tier ก่อนโดยอาชีพหลักของเกมนี้เนี่ยมันจะมีอยู่หลายอาชีพนะซึ่งเริ่มต้นเนี่ยเท่าที่ผมจำได้รู้สึกว่าน่าจะมีทางด้านของอ่าอาชีพนักดาบนะครับผม Swordsman แล้วก็จะมีอาชีพปืนนะครับผม Gunner มีอาชีพตัวนี้อีกนะครับผมก็คือหุ่นเชิดอ่ามีหุ่นเชิดแล้วก็มีรู้สึกว่าน่าจะมีนักเวทนะครับผมใช่ปะอ่ะนักเวทหนึ่งตัวแล้วก็จะเป็นอะไรอีกวะอ๋อมีนักสู้ด้วยอ่ามีนักสู้มีอะไรอีกไหมไม่รู้ทุกคนเอาไปเปรียบเทียบเอากันแล้วกันเนาะสำหรับเกมนี้เนี่ยเนื่องจากมันมีอ่าคลาสหลักแล้วนะครับผมมันก็มีในเรื่องของคลาสรองด้วยคลาสรองเนี่ยจะเป็นเริ่มต้นอ่าอย่างเช่นเป็น Star Breaker นะครับผมตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนเป็นสายอื่นล่ะนะครับผมแต่เลือกนักดาบมานะก็ยังมีนักดาบที่ใช้เวทมนต์อีกนะครับผมมันก็จะมีสองคลาสตามสไตล์เกม Open World เอ้ยตามสไตล์ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทั่วไปนะแต่ในอนาคตครับเดี๋ยวเขาเพิ่มให้ขึ้นมาเรื่อยๆมันไม่ได้หยุดเพียงแค่สองคลาสนะครับคุณสังเกตได้เลยว่าอ่ะอย่างเช่นไอ้คลาสหุ่นเชิดใช่ไหมหนึ่ง สอง สามอาชีพเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้เข้าใจตรงกันเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูระบบเกมทีหลังในตอนนี้เนี่ยเอาจริงๆถ้าเกิดว่าสายฟรีแนะนำตัวไหนเรามาดู tier S นะครับผม S tier กันดีกว่าอันนี้นะครับผมก็คือคลาสหุ่นเชิดตัวนี้จะเป็นการควบคุมหุ่นยนต์ใช้ใบมีดทรงพลังตรงนี้ก็คือสายแท้งนะครับผม Blade Man ใช่ปะไม่ใช่ดิ Blade Maiden อ่านยังไงของกูวะเนี่ย โอเคนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของไออะไรนะ Psy Guard ด้วยใช่ไหมอ่ะ Psy Guard ก็เป็นในเรื่องของ damage เออบอกได้เลยว่าคลาสนี้เนี่ยเราไม่ว่าจะไปเป็นแท้งหรือสาย damage เนี่ยดีทั้งคู่เลยนะครับผมจริงๆถ้าเกิดว่าไปดู tier list ที่แบบว่าอ่ามันเอาเข้าไทยใช่ไหมไอ้ตัวนี้ก็ยังติด tier ทางด้านของเซิร์ฟเวอร์จีนตรงนี้ก็ยังติด tier S อยู่แสดงว่าคลาสนี้เนี่ยผมว่าน่าจะมีคนเลือกเยอะอยู่พอตัวเลยนะส่วนทางด้านของนักดาบก็ลองเลือกเอากันแล้วกันเนาะ berserker เนี่ยจะดีดูดีกว่าแล้วมันก็จะมี Magic Blade นะครับผมที่เป็นนักดาบผสมผสานกับเวทมนต์ด้วยนะครับผมอาจจะเป็นประมาณนี้ทุกคนก็ลองเลือกเอากันแล้วกันเนาะว่าคุณเนี่ยจะไปคลาสหลักไหนแล้วก็พอคุณเลือกคลาสหลักแบบตรงสายได้แล้วคุณก็มาเลือกทางด้านของคลาสย่อยครับผมว่าคุณเนี่ยจะไปแนวทางไหนเนาะอันนี้เดี๋ยวให้ดูในแต่ละคลาสกันดีกว่า S tier ประมาณนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยอาจจะเข้ามาในอนาคตนะพวกนักประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมีสองสายเลยอู้ในอนาคตแบบตัวโหดมาอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็จะมีทางด้านของ Swordman นะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขาบอกไว้เลยนะว่าเกมแนวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเปลี่ยนทางด้านของคลาสหลักก็คือคุณเนี่ยต้องเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมด <laughs> ตามสไตล์เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อ่ะเออประมาณนั้นนะครับผมอ่ามาดู S tier นะครับผมก็จะมี Gunner สองอันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วแต่ท่านผู้ชมนะว่าคุณเนี่ยชอบสไตล์การเล่นแนวไหนซึ่ง Gunner เนี่ยมันก็จะมี Gunner ที่ใช้ปืนนะครับผมที่แบบรวดเร็วแล้วก็จะมีทางด้านของใช้ปืนอาวุธหนักเนาะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มาดู B tier นะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อไป C tier ถ้าเกิดว่าใครดูไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะไปโพสต์ทางด้านของชุมชนช่องผมกันแล้วกันเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของเพจอ่ะถ้าเกิดว่าใครอยากไปดูก็ไปดูได้ซึ่ง tier list ตรงนี้เนี่ยหายากหน่อยนะครับผมเนื่องจากผมเนี่ยเป็นคนที่ train จี พี ที นะครับผมให้มันแบบมาเขียนเป็นประมาณนี้เนาะเอาข้อมูลนู่นนี่นั่นเท่าที่ผมรวบรวมได้แล้วก็เอามาให้ จี พี ที ไม่ได้ให้ จี พี ที เนี่ยหาเองอย่างเดียวนะครับผมประมาณนี้ซึ่งให้ จี พี ที เนี่ยมาเรียบเรียงให้ดูเฉยๆนะครับผมว่าเออมันประมาณนี้นะครับผมตัวไหนเล่นง่ายยังไงนะครับผมติด S tier เดี๋ยวเราไปดูในระบบตัวเกมกันดีกว่าเอาล่ะหลังจากที่ผมเนี่ยรอมันแตกไฟล์มาสักพักหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าสำหรับเกมนี้เนี่ยก็ตามสไตล์ของเกม เอ็ม เอ็ม โอ นะครับผมมันก็มีเซิร์ฟเวอร์อ่าแยกเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูครับ โอ้อีกามาจากไหนวะเนี่ย <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคลาสอาชีพกันดีกว่านะตรงนี้เนี่ยมันเป็นเซิร์ฟเวอร์จีนดังนั้นคลาสอาชีพมันก็จะเยอะๆหน่อยนะแล้วก็จอที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันก็เป็นจอมือถือด้วยนะครับผมภาพก็อาจจะแตกๆหน่อยนี่นะครับผมเออแต่ก็สวยอยู่ดีนะครับผม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปเลยก็แล้วกันทุกคนรอไปเสพเอาตอนเข้าเกมแล้วกันเนาะโอ้โห บังคับยากเลยทีนี้เออไม่ได้เอามือถือเดี๋ยวเราต้องใช้มือถือเล่นดีไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่านะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตต่อสู้สักครู่ครับแม่งโคตรยากลำบากเลย <laughs> โอเคนะครับผมเห็นไหมงานภาพก็สวยนะครับผมดูดิถ้าเกิดว่าเล่นบนคอมเนี่ยน่าจะสวยตาแตกเลยเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อนะครับผมเขาก็โชว์ให้ดูหลายอาชีพเนาะว่าเราเนี่ยอยากจะชอบอาชีพไหนอ๋ออันนี้เป็นสายปืนนะครับผม Gunner จัดไปครับปื้มปั๊มปื้มปั๊มเออนั่นแหละยิงมัน ขยับตัวไม่ค่อยได้นะครับผมมันไม่ใช่โปรแกรมจำลองนะครับผมเล่นในมือถือบนคอมเนี่ยโอเคสัมผัสได้อย่างเดียวหนึ่งจุดเอ้ยก็ combo มันสะใจนะแต่สิ่งที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับเกม เอ็ม เอ็ม โอ เลยก็คือ quest มันเยอะเกินไปอ่ะเออขอแค่เกมนี้ quest ไม่เยอะเนี่ยผมเล่นยาวๆเลยนะเนี่ย ยิงมันเออนั่นแหละใส่มันบึ้มบึ้มบั้มบึ้มบั้มแต่ว่ามันจะเบื่อไหมในเรื่องของคลาสอาชีพที่เราเนี่ยต้องจำเจเล่นไปตลอดชีวิตเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผมมันก็มีให้เปลี่ยนแหละแต่ว่านานๆทีมันเปลี่ยนมาอาชีพหนึ่งอ่ะมันไม่เหมือนกับเกมพวกแบบประเภทอ่า Genshin Impact อะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือแม้กระทั่ง Tower Fantasy ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสไตล์เกม เอ็ม เอ็ม โอ มันก็สุ่มอาวุธแล้วก็เอามาเล่นไงอ๋อนะครับผมอันนี้อาชีพเคียวนี่ไง Blade Maiden นะครับผมที่ผมเนี่ยแนะนำนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสายแท้งนะช่วยกับทีมได้แล้วก็อีกอย่างเนี่ย พี วี พี ก็ตึงอีก <laughs> ทางด้านของเปิดใหม่ๆหรือแม้กระทั่งเซิร์ฟจีนตอนนี้เขาก็ยังให้อยู่ tier S เลยนะเออถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจสายฟรีน่าจะเหมาะกับคลาสนี้มากที่สุดแล้วครับแล้วก็สายเติมก็เหมาะด้วยเพราะว่าสายเติมก็คือไม่ต้องเล่น Blade Maiden ไปเล่นอีกสายหนึ่งก็เป็นทางด้านของหุ่นเชิดใช่ไหมอ๋อมันให้ดูในแต่ละคลาสเลยอ่ะอันนี้น่าจะเป็นคลาสอ่าพ่อมดนะครับผม ไหนดูซิ เออนั่นแหละพ่อมดเนี่ยก็มีอุ้ยพ่อมดเปิดมาเท่าไหร่นะสามอาชีพเลยนะรู้สึกว่าน่าจะมีพวกนักมายากลมีธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำแข็งไม่ใช่นี่หว่าหนึ่งตัวละครมีหลายธาตุเลยแต่ที่แน่ๆมันมีทางด้านของอาชีพย่อยก็คือจะเป็นทางด้านของนักมายากลด้วยเข้าถึงไม่ได้เลยรู้ไหมเนี่ยมันสัมผัสยาก <laughs> มันต้องเล่นแบบมือถือบนคอมเนี่ยเอ้ยปึ๊บปึ๊บเออใส่มันนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละไอ้หนุ่มบุกมันเข้าไปปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ๋อมันยังมีอาชีพไอ้นั่นนี่เนี่ย fighting ใช่ไหม fighting หรือ fighter วะ <laughs> fighting แหละอย่าอย่ายิงอย่ายิงฉันอย่ายิงฉันฮึบหลบมาแล้วก็ใส่ skill ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอืมนั่นแหละนะครับผมจบไปสักทีเดี๋ยวจะได้ไปเลือกคลาสอาชีพสักหน่อย <laughs> โอเคนะครับผมนี่สายปืน gunner เอ้ยภาพสวยอยู่นี่ขนาดเป็นมือถือนะถ้าบนคอมเนี่ยโอ้ยสวยตาแตกเนี่ยมันมันต่างจากทางด้านของไอ้พวกเกม เอ็ม โอ ตรงนี้แหละภาพมันดูสวยนะครับผมมันออกแนวพวกเกม Genshin Impact Tower of Fantasy ไปเลยอ่ะโอเคมาถึงคลาสอาชีพแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมาแนะนำกันก่อนนะครับผมนี่คลาสนักดาบครับนักดาบเนี่ยจะเป็นนักดาบแบบธรรมดานะแล้วก็นักดาบที่ผสมกับเวทมนต์ซึ่งคลาสที่เขาแนะนำเนี่ยจะเป็นนักดาบตัวนี้นะครับผมก็จำชื่อไม่ได้เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครเล่นคลาสนักดาบเนี่ยไปเติบโตเป็นสายตัวนี้นะครับผมดีที่สุดหรือถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบโจมตีแบบรวดเร็วตรงนี้จะเป็นคลาสนักดาบผสมผสานกับเวทมนต์นะก็เก่งอยู่เหมือนกันป่วนใน พี วี พี นะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อไปครับอันนี้เป็นคลาสปืนนะครับผม gunner gunner อุ้ยมีสามคลาสนะครับผมแต่ว่าเข้าเกมไปเนี่ยน่าจะมีเพียงแค่สองคลาสเนาะในอนาคตจะอัปเดตเป็นสามคลาสซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือเขาก็บอกว่ามันมันน่าจะไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับผมอยู่ราวๆ tier A tier S นี่แหละนะส่วนตัวนี้เนี่ยจะเก่งมากกว่าเพราะว่าได้ทั้งระยะไกลแล้วก็ระยะใกล้ค่อนข้างปั่นป่วนเลยนะครับผมสำหรับสายนี้ซึ่งตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะมาใหม่ใช่ไหมเอ้ยเฮ้ยสีม่วงผมชอบเลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ว่าผมน่าจะไปสายอีกสายหนึ่งเนี่ยประมาณนี้นะครับผมลองเลือกกันเอาเองว่าทุกคนเนี่ยถนัดสายไหนอู้ปืนมันค่อนข้างดีเลยนะครับผมรอ skill ในอนาคตแล้วเราค่อยเปลี่ยนคลาสก็ได้อันนี้เป็นนักเวทนะครับผมนี่อันนี้อันที่หนึ่งครับนี่ใช้ skill มีไฟมีไฟฟ้าแล้วก็มีน้ำแข็งนะครับผมสามอย่างแล้วก็เติบโตไปเป็นอาชีพอีกอย่างหนึ่งก็คืออู่สายมืดเลยนี่หว่าสายมืดนี่น่าจะมีนะครับผมตอนเปิดเซิร์ฟเวอร์อ่ะมีนะครับผมแล้วก็มีอีกสายหนึ่งคือสายอะไรอ๋อนะครับผมสายนักมายากลอ่ะคิดว่าน่าจะมีทั้งสามคลาสเลยนะครับผมก็ไปอ่านดูแล้วซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกคลาสหนึ่งที่อ่าไม่รู้สิ <laughs> ไม่ค่อยมีคนแนะนำสักเท่าไหร่สายเวทแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแนวนักเวทก็จัดไปครับนี่ Blade Maiden นะครับผมติดตั้งแต่ meta ตอนเกมเปิดนะครับผมยันณปัจจุบันตอนนี้ก็คือ Blade Maiden คือโนหนึ่งแล้วอ่ะ <laughs> อ่ะแล้วก็ทีนี้ก็จะมีคลาสหุ่นเชิดตัวนี้เห็นว่าทำ damage ได้ดีมากๆเลยนะครับผมซึ่งไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสายแท้งหรือจะเป็นสาย damage เนี่ยโอ้โหคลาสนี้ก็ตึงเอาเรื่องนะครับผมตึงเปรี้ยๆนะครับผมแล้วก็มีคลาสเพิ่มมาอีกในอนาคตนะครับผมอีกหนึ่งคลาสนะนี่ประมาณนี้เลยใครชอบแนวนี้ก็จัดไปครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นคลาสนักสู้ปึ๊บโอเคนะครับผมประมาณนี้มีอยู่ประมาณสองคลาสก็คือต่อยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บจริงๆเนี่ยต้องรออัปเดตค่อนข้างที่จะไกลนะแต่ว่าตอนเปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาเพิ่มคลาสนี้มาให้นะครับผมก็มีเป็นประมาณนี้สายนักต่อยนักตีใครชอบอาหมวยนะครับผมจริงๆชอบโมเดลตัวละครนี้แต่อยากให้มันไปอยู่ใน Blade Maiden ได้ไหม <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกทีตอนเล่นเนาะส่วนอื่นๆนะครับผมก็ยังมีอีกนะแต่ว่าก็ต้องรอจนกว่ามันจะเข้าอย่างที่ผมบอกไปครับถ้าเกิดว่าคลาสนี้เข้าในช่วงหลังๆเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยดีสำหรับเอ้ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับผู้เล่นมันต้องแบบอ่ามาเปลี่ยนอาชีพหลักอะแล้วก็ไปเปลี่ยนอาชีพย่อยอีกโอ้โหวุ่นวายตาแตกนะครับผมอันนี้ก็จะเข้ามาทีหลังนะอันนี้ก็จะเป็นนักประดิษฐ์ซึ่งนักประดิษฐ์เนี่ย meta เลยนะครับผมทั้งสองสายโอเคจะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ลองเลือกคลาสกันเราเองกันละกันว่าคุณเนี่ยชอบคลาสไหนเกมเนี่ยจะมีการเปิดให้บริการในวันพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมบางทีอาจจะมี stream นะถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยดูคลิปนี้เยอะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยไปละ